โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป Grow a Garden นะครับหรือว่าแมพทำสวนปลูกผักนั่นเองก็สำหรับ Grow a Garden part นี้ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของการอัปเดตที่อัพเข้ามาใหม่นะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอัปเดต V2 ของเจ้าตัวราชินีผึ้งนี้ทุกคนตอนนี้เขาปรับมาเป็นที่เรียบร้อยนะมีของอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็คลิปนี้พี่จะมีการแจกสัตว์เลี้ยงด้วยซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ limited มากๆนะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็รอดูคลิปกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา let's go ก็ตอนนี้ทุกคนทางด้านของตัวราชินีผึ้งเนี่ยเขามีการปรับมาแล้วนะครับก็ไอตัวผลิตน้ำผลิตน้ำผึ้งเนาะจากรอบที่แล้วเนี่ยที่เราเคยเล่นไปเนี่ยมันจะรอประมาณ3นาทีใช่ไหมตอนนี้เขาปรับมาเหลือ30วิแล้วนะครับก็เร็วมากๆนะสำหรับการผลิตน้ำผึ้งเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่2ในตัวราชินีผึ้งนี้ทุกคน พี่เห็นเขาบอกว่ามีเพิ่มของเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะครับนี่เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อย นี่จะมีต้นไม้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ2อันเนาะมีดอกไม้เขาเรียกว่าดอกไม้ดิไม่เรียกว่าต้นไม้แล้วกันแล้วก็มีเครื่องดูดทุกคนเครื่องดูดที่เป็นดูดไอตัวค่า pollinate นะครับ ก็คือดูดแบบ oil นะถ้าตัวไหนติด pollinate เนี่ยมันจะดูดเข้ามาเลยนะครับคือเก็บเข้าตัวเรานั่นแหละแล้วก็มีตัวเสาครับเสาเรียกผึ้งเนาะเสาตัวนี้ดีมากๆนะทุกคนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็มีประมาณนี้อ้าวเพิ่งพูดปุ๊บรีพอดีทุกคนโอ้โหไข่มาด้วยแบบนี้ก็ซื้อดิอันนี้ซื้อ จำเป็นทั้งคู่ครับทั้งไข่ทั้งไอ้นี่ แต่ว่าไอ้เครื่องนี้ไม่มาทีนะแพ็คไอ้นี่ซื้อโอเคหมดแล้วทุกคนน่าจะซื้อประมาณนี้ครับก็เปิดแพ็คไปเลยอันนึง ยังไม่ได้ดอกทานตะวันเลยนะโอเคแล้วนอกจากไอ้ตัวผึ้งตัวนี้ทุกคนนี่มันจะมีเจ้าตัวหมีผึ้งนะครับที่เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะสดๆร้อนๆเลยอันนี้สายฟรีก็ทำได้นะสายเติมก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าสายเติมเนี่ยมันสามารถกด skip ตรงนี้ได้นะนี่ skip skip แบบนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วมันจะได้ของที่อยู่บนหัวเนาะตอนนี้พี่ก็ทำมาจนถึงขั้นหนึ่งแล้วทุกคนก็คือเราต้องเอาผลไม้เนี่ยที่มีค่าสถานะที่เขาแจ้งเนี่ยมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักต้องเป๊ะด้วยนะทุกคนอย่างพี่ล่าสุดเนี่ยเราต้องเอามะเขือเทศเนี่ยทุกคนของพี่นะมันมีรูปขึ้นให้ดูอยู่นะครับมะเขือเทศเนี่ยต้องน้ำหนัก 0.9 กิโลนะต้องติดค่า pollinate ด้วยนะทุกคน ก็มีประมาณนี้แล้วก็น้ำผึ้งต้องใช้5อันนะครับหลังจากที่เราหามา2อย่างนี้ได้เราก็กดรับได้เลยเราจะรับเป็นตัวนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มเนาะ พี่ก็รับมาจนถึงไข่ฟรีแล้วทุกคนนี่มันก็คือไข่ฟองนี้เลยพี่บอกเลยว่าไข่ฟองเนี่ยดีมากๆนะ หาในเกมยังไม่ได้นะครับตอนนี้เล่นได้เฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะแล้วก็ใครที่เป็นสายเติมอย่างที่พี่บอกนะนี่ก็สามารถเติมมาได้เลย ไข่ก็จะมีตามนี้ครับเวลาเราฟักตัวแล้วเปิดได้เนาะก็จะมีเขาเรียกว่าตัวต่อป่ะทุกคน ต่อเหลืองต่อน้ำเงินแล้วก็ไอตัวนี้พี่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะแล้วก็มีผีเสื้อแล้วก็เจ้าผึ้งดิสโก้พี่บอกเลย EP เนี่ยพี่จะมาแจก2ตัวหลัง แต่กติกาเดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปนะ ถามว่าพี่มีหรือยังนี่ทุกคนผึ้งดิสโก้1ตัวแล้วก็นี่ผีเสื้ออีก1ตัวเป็นไง มีไข่ bug egg ด้วยเดี๋ยวพี่ฟักไข่ให้2ฟองนี้ไว้รอเลยดีกว่าเผื่อได้อีกนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวขอเปิด bug egg ก่อน ปึ๊บ ได้หรือเปล่า แมงปออีกสักตัวไป เบา อันนี้ของเกลือสุดในบักเอกว่าทุกคนไอหอยทากเนี่ย เห็นน้องบอกว่าน่าจะเป็นเกลือที่สุดละ โอเคอันที่สองครับ ปึ้งโอ้ยมดนี่ก็ดีนะไม่ได้แย่นะครับได้มด ถือว่าดีถือว่าดี UgPhone แอป AFK No 1 ครบเครื่องเรื่องฟาร์มเกมลิงก์ดาวน์โหลดในเม้นต์เลยมาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่จะอัปเดตสวนพี่นิดนึงนะครับว่าตอนนี้สวนพี่พัฒนาไปถึงไหนแล้วบ้างพี่ไม่ค่อยได้ปลูกของมั่วนะทุกคนเพราะว่าสวนมันค่อนข้างที่จะดูรกขึ้นแล้วเนาะก็มีแต่งสวนข้างบนนิดหน่อยนะครับของที่ปลูกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นพวกดอกไม้อะไรพวกนี้เนาะ นี่ไอ้พวกดอกไม้ mythic อะไรที่ได้มาก็มีประมาณนี้เลยนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวยังไม่ได้ตัวดอกทานตะวันนะครับหายากมากพี่สุ่มไม่ออกเลยนะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงพี่มีมาใหม่ก็คือจะมีแมงปอมีผึ้งอะไรพวกนี้เนาะผึ้งอะไรแบบนี้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็นดิสโก้กับผีเสื้อนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเจ้าตัวผึ้งดิสโก้เนี่ยทุกคนไอตัวนี้เนาะที่เป็นผึ้งแบบสลับสีไปมาไปมาเนี่ยตัวผีเสื้อที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยอ่ะมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวพี่มาอ่านความสามารถมันให้ฟังแบบคร่าวๆนะทุกคนเอาแบบเข้าใจง่ายเนาะเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอเคไปตัวนี้ปึ๊บ กดวิวขึ้นมาครับนี่ ก็เขาเขียนไว้ประมาณว่า ทุก 19.45 นาทีนะทุกคนตัวผึ้งตัวนี้จะไปทำการนะครับ แปะค่าดิสโก้ให้ผลไม้1ชิ้นเนาะโอกาสติดก็คือ 12.33% นะครับก็ถามว่าดีไหมพี่บอกเลยว่าไอ้ค่าดิสโก้เนี่ยในเกมเนี่ยไม่มีนะนอกจากแอดมินเนี่ยจะเป็นคนเสกนะครับค่านี้ ล่าสุดก็มีเจ้าผึ้งตัวนี้ที่สามารถทำได้ก็คือดิสโก้ตัวนี้เนาะถามว่าติดค่ามามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นเรืองแสงวิบวับวิบวับอะทุกคนเพราะว่าของพี่เนี่ยมันก็ติดมาหลายลูกนะไอ้ค่าดิสโก้เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูปุ๊บไอ้ตัวไหนวะนี่ทุกคนเห็นปะ นี่เลยเห็นปะคำว่าดิสโก้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบสลับสีไปมาแบบนี้วิบวับวิบวับแบบนี้ทุกคนก็สวยนะแล้วก็แพงด้วยนะครับ พี่รู้สึกว่ามันจะคูณเงินประมาณ100กว่าเท่าเลยนะทุกคนคือคูณเยอะมากๆนะครับสำหรับค่าดิสโก้เนาะอันนี้ก็สำหรับผึ้งตัวแรกนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับทุกคนผีเสื้อหรือว่า butterfly นั่นเองที่หลายคนเนี่ย บอกว่ามันดีนะก็เรามาดูความสามารถกันทุกคนความสามารถของ butterfly ตัวนี้มันเขียนไว้ว่าทุกเวลา 29.34 นาทีนะทุกคนตัวนี้มันจะทำการแปะค่าสถานะก็คือ rainbow นะแต่ว่ากรณีที่เขาจะแปะค่าสถานะ rainbow ได้เนี่ยผลไม้ตัวนั้นต้องมี5ค่าขึ้นไปนะครับก็คือเนี่ยมันเขียนว่า5บวกเนาะ ก็คือ5บวกmutation ก็คือ5ค่าสถานะ5ค่าสถานะเนี่ยมันดูยังไงก็นี่ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5อันนี้คือ5ค่าสถานะตัวนี้ก็สามารถติดค่า rainbow ได้นะแต่พี่ย้ำก่อนนะว่าไอ้เจ้าตัวผีเสื้อเนี่ยเวลาเขามาแปะค่าสถานะทุกค่าที่มันมีอยู่ในตัวเนี่ยมันจะโดนลบออกหมดนะครับมันจะเหลือแค่ค่า rainbow ค่าเดียวเนาะอันนี้ก็คือข้อเสีย หลายๆคนอาจจะมองเป็นข้อเสียนะแต่พี่คิดว่า rainbow มันหายากนะทุกคนให้มันติดไปเถอะแล้วก็ค่าพวกนี้ค่อยหาเอาใหม่ก็ยังได้นะ เพราะว่ามันอีเวนต์มันมาเรื่อยๆเนาะประมาณนี้ก็อย่างที่พี่ได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า EP เนี่ยพี่จะแจกเจ้าตัว2ตัวนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผีเสื้อแล้วก็ดิสโก้เนาะแจกแค่1ตัวนะให้คนดูเนี่ยเลือกเอานะครับก็กิจกรรมในการแจกตัวสัตว์เลี้ยง2ตัวเนี่ยมีง่ายๆเลยทุกคนแค่ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามช่องพี่นะครับแล้วก็เม้นอะไรก็ได้นะว่าชอบดูพี่เพราะอะไรเนาะแล้วก็ตามด้วยชื่อ Roblox ของเรานะเอาเป็นชื่อที่พี่ add ได้นะถ้าพี่สุ่ม add ใครไปก็แสดงว่าคนนั้นแหละโชคดีนะครับ พี่ให้ไปเลยนะอันนี้พี่ไม่ได้พูดเล่นนะพี่ให้จริงนะครับ ก็น้องๆเลือกเอาได้เลยนะระหว่างผีเสื้อกับดิสโก้นะเลือกเอาได้แค่ตัวเดียวนะครับถ้าสมมติเป็นผู้โชคดีเนาะ ก็2ตัวนี้2ตัวนี้แหละ เพราะว่าหาง่ายทุกคนหาง่าย2ตัวนี้ก็สำหรับใครเนี่ยไม่อยากรอพี่แจกนะครับหรือว่า ไม่ได้ในกิจกรรมนี้เนาะพี่ก็แนะนำไปที่ร้าน Nemo Shop ครับทุกคนพี่บอกเลยว่าตัว Nemo Shop เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยนะลองเข้าไปหากันดูนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นแอดมินเพจเนี่ยเขาเล่นกิจกรรมด้วยนะประกวดผลไม้น้ำหนักเยอะที่สุดมั้งใครมีผลไม้ที่น้ำหนักเยอะสุดเนี่ยก็รับไปเลยดิสโก้1ตัวนะครับพี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะร้าน Nemo นอกจากเขาจะราคาถูกแล้วเนี่ยเขายังมีกิจกรรมแจกคนดูแบบนี้เรื่อยๆอีกนะพี่บอกเลยแนะนำเลยครับหรือไม่อยากได้แบบต้นในตำนานอย่างต้นแคนดี้เนี่ยร้าน Nemo ก็มีให้เหมือนกันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้องชายมาก็อีเวนต์นี้นะทุกคนที่พี่บอกว่ามันลดเหลือ30วินะจาก3นาทีนะครับลองใส่ไปปุ๊บ นี่ทุกคนเห็นปะเหลือแค่30วินะครับเร็วมากๆเนาะแล้วก็เจ้าตัวราชินีตัวนี้นะครับสต็อกเนี่ยจะรีทุก30นาทีนะพี่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับตอนนี้เรียบร้อยครับแป๊บเดียวได้แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วนะเม้นว่าชอบดูพี่เพราะอะไรแล้วก็ตามด้วยชื่อเอาชื่อที่พี่สามารถ add ได้นะครับในเกม Roblox นะถ้าได้เป็นผู้โชคดีแล้วพี่ add ไม่ได้นี่อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆประมาณนี้นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop นะโอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากเหมือนเดิมนะกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมแล้วครับบ๊ายบาย